แถวนครปฐมมีร้านบิงซูที่ให้เครื่องเยอะ แต่ราคาน่ารักขนาดนี้ด้วยเหรอ ใครอยู่นครปฐมแล้วเป็นบิงซู lover ต้อง save แล้วตามมาที่ร้านใส่นม และสมชื่อมาก เพราะที่นี่ใช้นมสดแท้ๆ100%อย่างบิงซูช็อก extreme และปากเกล็ดสวนสตอ เกล็ดน้ำแข็งละเอียดนุ่ม พร้อมราดนมกับซอสฉ่ำๆแถมตอนนี้เขามีโปรโมชั่น ตั้งแต่วันอังคารถึงพฤหัสส่วนสตอไซส์เล็กแค่ 99 บาท ต่อกับขนมปังสังขยามะพร้าวอ่อนกะทิงาคั่ว มีความหอมจากมะพร้าวและงาคั่วราดด้วยสังขยาแบบเยิ้มๆจัดไปเลยคำโตๆงำตบท้ายด้วยชานมบุกไข่มุก แถมยังมีโปรโมชั่น แค่ add ไลน์ก็จะได้ชานมไม่จำกัดจำนวนแก้ว เหลือแค่ 29 บาท ส่วนของคาวก็ต้องสั่งเซตนี้ข้าวกะเพราไก่กรอบ ไก่กรอบกรอบเผ็ดกำลังดี หรือจะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าเบคอนไก่รมควัน แถมในเซตยังได้เฟรนช์ฟรายชีสได้แบบจุกๆ ตบท้ายด้วยบลูฮาวายโซดาสดชื่นสดชื่นซะหน่อย เซตนี้ราคาแค่ 235 บาทเองแก ของกินเล่นอื่นๆก็มีนะ ทั้ง cheese stick ปีกไก่ซอสเทริยากิ มาที่นี่ถือว่าครบเลย แจกพิกัดแล้วมาเลยที่ร้านใส่นม ร้านอยู่ที่ถนนต้นสน ข้างๆร้านเสือภูเขา เขามีที่จอดรถด้วยนะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่ม ปิดรับออเดอร์สุดท้ายตอน 2 ทุ่มครึ่งนะ